ขณะที่สภาพัฒน์ รายงานปัญหาฝุ่น PM 2.5 สะท้อนมาถึงเรื่องสุขภาพ คุณดนุชาพริชยนันท์เลขาสภาพัฒน์ รายงานภาวะสังคมไทยของไตรมาส 4 และภาพรวมปี 66 ที่ผ่านไป ต้องให้ความสำคัญมีอยู่2เรื่อง 1. สุขภาพจิตของคนไทยก่อนน้องไบรท์
ไตรมาส 4 ของปีที่แล้วอะค่ะ คนไทยป่วยทางจิตเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปี 65 คือจาก 12.92% เพิ่มขึ้นมาเป็น 17.36%
และถ้าเทียบปี
ถ้าภาพรวมทั้งปีปี 66 สูงขึ้นจากปี 65 12.81% เนี่ยพุ่งมาเป็น 29.87% นะคะ
โดย
ปัญหาเรื่องความเสี่ยงโรคซึมเศร้ามากที่สุด
นี่ต้องเป็นข่าวใหญ่นะ เพราะอะไร คนมีปัญหาสุขภาพจิตหมายถึงคนไทยเพิ่มมากขึ้นอย่างพรวดพราดเลย
ใช่
ถ้านับไตรมาสก็เพิ่มขึ้น 17.36 ถูกไหมถ้านับทั้งปีเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 12.81 เพิ่มเป็น 29.87
เป็น 29 ก็เกือบอีกเท่าหนึ่งอะค่ะ
นั่นก็แปลว่ามีผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยง และปี 66 ผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยงกับการก่อความรุนแรงอยู่ที่
9,639 ราย เพิ่มขึ้นจากปี 65 อยู่ที่ 46.4%
มะเร็ง
มะเร็งเต้านมพบมากเป็นอันดับหนึ่งของมะเร็งในผู้หญิงไทยนะคะ ปีที่แล้วปี 66 เนี่ยพบผู้หญิงไทยเป็นมะเร็งเต้านม 40,297 ราย ถือว่าเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน
ปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งเต้านมก็คือการถ่ายทอดทางพันธุกรรม
อ้วน
ภาวะอ้วน ดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ ไม่ออกกำลังกาย
ทางแก้ก็คือตรวจเต้านมด้วยตัวเองเป็นประจำถ้าพบระยะแรกโอกาสรักษาให้หายขาดสูงถึง 95% นะ
ค่ะ
ถ้าพบระยะแรกและ PM 2.5
ปีที่แล้วปี 66 พบคนไทยป่วยเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศเนี่ย 10,500,000 รายค่ะ โรคที่พบเพิ่มขึ้นสูงสุดคือโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังนะคะ เพิ่มขึ้น 39.1% พบมากสุดที่โคราช รองลงมาที่พบมากคือโรคมะเร็งปอด โรคมะเร็งปอดเนี่ยเพิ่มขึ้น 19.7% พบผู้ป่วยมากที่สุดสำหรับโรคมะเร็งปอดอยู่ในกทม.ค่ะ แล้วถ้านับปี 67 เนี่ยเฉพาะปี 67 ตั้งแต่ 1 มกรามาจนถึง 13 กุมภาพบผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศแล้ว 910,000 ราย
เหน็ดเหนื่อยกับปัญหาเรื่อง PM 2.5 จริงๆนะท่านผู้ชมฮะ หนักจริงๆ ตัวเลขมันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้
ค่ะ
อ่ะ พูดถึงสภาพัฒน์เขาแถลงรายไตรมาสเขาเรียกว่าภาวะทางสังคม เศรษฐกิจ นี่ครับ หนี้ครัวเรือนของประเทศไทยทะลุแล้ว 16.2 ล้านล้านเฉพาะไตรมาส 3 เพิ่มขึ้น 3.3% จากไตรมาสก่อน ทำให้สัดส่วนหนี้ครัวเรือน สูงถึง 90.9% ของ GDP และแนวโน้มเพิ่มขึ้นในอัตราชะลอลงเลขาสภาพัฒน์มาอย่างนั้น เพราะอะไรที่ชะลอเพราะประชาชนลดการก่อหนี้เกือบทุกประเภทสินเชื่อ คือลดการก่อหนี้เนี่ยประการหนึ่งกับอีกประการหนึ่งผมเติมให้ท่านเลขาสภาพัฒน์
ค่ะ
เพราะสถาบันการเงินไม่ปล่อยกู้
อา
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ปล่อยเพราะกฎเกณฑ์เรื่องความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจไทย ยกเว้นเฉพาะกลุ่มจำนำทะเบียนรถที่ยอดพุ่ง 4.2% ซึ่งมันเป็นภาพสะท้อนที่สภาพัฒน์บอกว่า ครัวเรือน ขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง ท่านผู้ชม อย่างที่บอกไปนะฮะ การแถลงเรื่องสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ปรากฏว่า อยู่ที่ 90.9 ขณะที่คุณภาพสินเชื่อด้อยลงทุกประเภทสินเชื่อเลย คิดเป็นสัดส่วนต่อสินเชื่อรวมเนี่ย 2.79 เพิ่มขึ้น 2.71 จากไตรมาสก่อน วันนี้หนี้ครัวเรือนขยายตัวในอัตราชะลอลงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนเพราะอะไร การก่อหนี้ลดลงในเกือบทุกประเภทสินเชื่อโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์
กับรถยนต์ค่ะ
และเราก็เคยนำเสนอไปแล้วจริงๆธนาคารกับสถาบันการเงินไม่ค่อยปล่อยกู้
กู้ยากขึ้นกู้ไม่ผ่านนะคะว่าง่ายๆนะคะมันก็เลยทำให้ดูเหมือนการก่อนหนี้ลดลงในเกือบทุกประเภทสินเชื่อ
ใช่ไหมน้องไบร์ท ยกเว้นอย่างเดียวคือสินเชื่อภายใต้กำกับที่มีสินทรัพย์ค้ำประกันเป็นรถยนต์ก็คือสินเชื่อ
สินเชื่อจำนำทะเบียน
จำนำทะเบียนรถยนต์นี่แหละที่พุ่งขึ้นถึง นี่
15.6% ค่ะ
ไตรมาส
ขยายตัวเนี่ย 15.6% ขยายตัวสูงถ้านับดูก็ตั้งแต่ไตรมาส 2 ของปี 64 แล้วนะคะ
ท่านผู้ชมฮะสะท้อนเห็นถึงการขาดสภาพคล่องของครัวเรือนที่รุนแรง เพราะไอ้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถเนี่ยมาอนุมัติเร็วแล้วมันง่าย
แต่ว่าดอกมันจะสูงกว่าสินเชื่อประเภทอื่นๆ
แล้วมันกลายเป็นทางเลือกสุดท้ายในระบบ
ในการกู้ยืมเงินเพื่อที่จะเติมสภาพคล่องมันถึงได้สะท้อนว่าครัวเรือนขาดสภาพคล่องไงคะถึงต้องเอารถไปจำนำเนี่ย
ขณะที่หนี้นอกระบบเนี่ยถัดมาน้องไบรท์ไม่ได้แถลงหรอก
ค่ะ
ขณะเดียวกันหนี้เสีย ชัดเจนเลยนะ สินเชื่อยานยนต์หนี้ค้างชำระ 1-3 เดือนสูงขึ้นต่อเนื่องขณะที่ปัญหาของหนี้เสียสินเชื่อรถยนต์เนี่ย สภาอุดรายงานว่าปี 66 ยอดรถถูกยึด
เพิ่มขึ้น
ไฟแนนซ์ยึดเนี่ยจากปกติเนี่ยเดือนละกี่คัน
คือปี 65 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 คันต่อเดือนมันขยับมาเป็น 25,000 คันต่อเดือนค่ะปี 66 นะคะคือถูกยึดเพิ่มต่อเดือนเนี่ยมากขึ้นเดือนละประมาณ 5,000 คัน
อ้าวนี่เรามีหน้าที่ต้องรายงานภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ ขณะที่เดี๋ยวติดตามดูกันต่อไป